สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะคะ ครูบาครูบา ว่าฝันดีนะคุณผู้ชม มาฟังนำกันครูบาเพิ่นฝันว่าจังใดนะคะ เพื่อได้โชคนำกัน งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ห้าหนึ่ง เข้าตรงๆนะคะ งวด สองหนึ่ง ก็เข้าตรงๆนะคะคุณผู้ชม งวดนี้จะเป็นจังใดเพื่อได้โชคนำกันเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นต้นอีหยังค่ะ เอฟ ซี ท่านใดรู้แน่บ่เนาะค่ะ พระครูบาว่าถ้าต้นอันนี้ออกดอก เพิ่นว่าจะได้โชคเนาะค่ะ งวดวันหนึ่งกับหาหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ออกดอกว่าหันก็ออกสองหนึ่งเด้
ออกงวดสองหนึ่งกันบ่ค่ะพระครูบา
ออกดอกแง่เนี่ยมันหลุดออกแฮะ
โอ้
ออกดอกน้อยหาหนึ่ง
งวด งวดสองสองหนึ่งก็ออกนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าพระครูบาก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะว่าเป็นต้นหยัง แต่ว่าเพิ่นว่าออกดอกยามใดได้โชคยามนั้นนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ดอกกำลังออก เอา งวดนี้ประทาเป็นจังบุญนะคะ
กราบนมัสการครับครูบาครับ
อ้าวสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอานะครับวันนี้เดินทางมาหาครูบา นะครับ อีกรอบนะครับมาหาครูบาตองวดแล้วมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับผมเพิ่นว่าฝากมาทำบุญนำครูบาวัดป่านำเนเด้อนะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางนะครับนำมาทำบุญ นำครูบาให้แล้วครับ สาธุบุญนำนะครับผม
อืม
อ่ะสาธุเด้อคุณแม่เด้อ นะครับ
มาอีก
ให้โชคให้มานเพิ่นว่าได้โชคได้มานนำนะครับ ผม
อืม
ก็ดีใจนำคุณแม่ อ่าสองงวดแหละครับนะครับสองหนึ่งตรงๆฟ้าผ่าเปียงนะครับ ปูซีลงมาบอกสองหนึ่งนะครับมาล่างตรงๆ นะครับงวดที่ผ่านมา หาหนึ่งนะครับครูบาฝันเกี่ยวกับอ่าพระเพิ่นมรณภาพ นะครับเพิ่นอายุห้าสิบเอ็ดปี
อืม
นะครับห้าหนึ่งตรงๆ โอ้
ปลากับ ปลากับปักมือกับตีครับ
อ่า ฝันแม่นคักนะครับท่านผู้ชม
มันประหยัดมั่วมันโดนเพิ่นเนาะ
อ่ะ อันนี้งวดที่แล้วนะครับห้าหนึ่งตรงๆ อันนี้ให้หาหนึ่งตั้งแต่มาหาครูบางวดที่แล้วตองงวดหาหนึ่งตัวเดียวเด้ท่านผู้ชม
แม่น ตัวโคโล
อ่ามาหลังแน่กะ
<laughs>
การนั้นแน่ท่านผู้ชมก็ได้มาเพิ่ม แต่ว่าครูบาโค้งสุดท้ายย้ำให้ก่อนออกกับหาศูนย์กับหาหนึ่งล่าง
เออกัน
อ่ะนะครับ นี่
กลางช่วงกลางนี่อยากเก๋ๆ
ครับผม
เลขมันเข้าเขาจะ
หาหนึ่งท่านผู้ชมห้าหนึ่ง ตรงตรงๆครูบาวัดป่า โอ้แม่นนะครับเนาะ
งวดนี้ก็ที่เอาให้เต็งตรงอีกมัน
อ่า ให้ตรงๆอีกเอาสาธุนะครับผม
อืม ฝันฝันได้คักเลย
ฝันได้ครับ
ฝันได้
มารอบมารอบแรกนี่ให้เลยให้ตัวใดก่อนครับผมมารอบมาหาตองวดนะ
สี่เก้ากับเก้าเจ็ด
สี่เก้ากับเก้าเจ็ด ที่ว่าฝันว่าไอ้ ปูที่เพิ่นบอกงวดที่แล้วเนี่ยบ่ครับผม
อัน <coughs> บ่บ่แม่นเดะฝันไปลงอุโบสถ
อ๋อฝันเป็นลงอุโบสถ
ลงอุโบสถกับหมู่อีกองค์หนึ่งเพิ่นยังบ่มรณภาพเพิ่นอยู่ อยู่อยู่
เพิ่นประกาศใช่ไหม
เพิ่นไปลงอุโบสถนำกันนี่ล่ะ
ครับ อืม
ก็เคยไปลงอุโบสถนำกันบัดนี้ลงอุโบสถนั่นเพิ่นต้องเช็กพระเดะพระรวมมาทั้งเบิดนั่น
ครับ
เก้าสิบแปดรูป
ครับ
เพิ่นเช็กเบิ่งแล้วเก้าสิบแปดรูป
ครับผม
แล้วเพิ่นก็สิสวดปาฏิโมกข์อะนะ
ครับ
เพิ่นเช็กว่าเพิ่นสิสวดหยัง ตามองค์องค์องค์เท่าใดเท่าใดเท่าใดเพิ่นก็สิสวดตามองค์
ครับ
ไปลงอุโบสถ บัดนี้เพิ่นเลยมรณภาพอยู่ในกลาง
ครับ
กลางกลางโรงอุโบสถ มรณภาพคามือครูบา
ครับผม
อายุเพิ่นน่ะสี่สิบเจ็ดปี โอ๊ยสี่สิบสี่
สี่ เอาจะประมาณสี่เจ็ดป่ะครับผม
สี่สี่บ่สี่สิบสี่สิบหกโอ๊ยสี่สิบก็นี่ล่ะ
อ่า
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า เจ้าบาทนี่ท่านผู้ชม
ลิ้นมันพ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 ัน
อ่า
แล้วก็อั่นเคยฝันว่าหมู่เพิ่นมรณภาพเนาะ
ครับ
ห้าสิบเอ็ดปีเพิ่นก็
อืม
เพิ่นมันก็แม่น
งวดที่แล้วหาสิบหาหนึ่ง
อืม
จังไดมือนี่คือคือบอกบาเถาว่าคักแท้คักคักมาเด้อคักคัก
คัก คักคักแล้วก็วงกลมให้พร้อมเลยตั่ว
ท่านผู้ชม วงกลมให้พร้อมเลย
เออบ่บ่ลีลาเลย
เอา จังไดฝันได้อีกบ่หรือจังได
<coughs> มันบ่แม่นฝันได้อีกดอก
ครับ
ครูบาเสี่ยงเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
ตัวเดียว
อืม
เสี่ยงแล้ว มันมามันบ่บ่ยากเนาะมันบ่มีค่างานหยังเนาะงานมันก็ลุล่วงไปแล้ว
ครับ
บัดนี้ก็เสี่ยงแล้วฝันว่าได้ขี่รถเบิดคืน
ครับอืม
เสี่ยงเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอ๊ก็บ่คักลองมาเสี่ยงใหม่อีก
ครับ
ก็ฝันว่าได้ขี่รถไฟบัด
ครับ
เลขนี่มันสิลดบ่ บาดนี้ก็เลยมาฝัน มาฝัน ว่าไปงาน ไปไป บ่แม่นไปงานศพดอก ไปน่ะไปพ้อเขาเจ้า กำลังขอขมาศพนั่นแหม
ครับ
ญาติเขาเจ้าเสียเขาเจ้าก็เลยขอขมากันเขาเจ้าก็สิเอาเอาศพเข้าเข้าไปในโลงอะ
จ้ะ
ครับ
บัดนี้ เขาเลยเอ้าเพิ่นอายุเท่าใดนี่ เพิ่นอายุเท่าใดล่ะ ท่าน เพิ่นอายุเจ็ดสิบแปดปี
ครับ
แล้วก็มาเสี่ยงเสี่ยงมื้อเช้านี่มาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ เจ็ดแปด เข้าแล้วล่ะเลขนะ
ครับผม
นะบ่เว้าดอกมัน
อืม
มันอันตราย
ครับ อืม
เจ็ดแปด
ครับเจ็ดแปด
วงกลมให้เลย
อ่าวงกลมเจ็ดแปด
โอ้เสียงดังเลยเนาะค่ะ
อืม
อ้าวท่านผู้ชม นะครับ
ไปหาเบิ่งโลด
อ่าครูบาว่าวงกลมเลยตัวนี้
อา
หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผม เจ็ดแปดนี่ว่าจังไดครับคือว่าเจ็ดแปดเพิ่นใน
บ่เสี่ยง
ครับ
เสี่ยงเว้น
อ่า
บ่แม่นเสี่ยงซื่อๆแหล้วซื้อเว้นพร้อมพู้นแหล้ว
อืมได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว ครับผม อ่า อืม
อือ ตาก็บ่เห็นหุ่งแล้วล่ะเฒ่าแล้วบ่
ครับ
นั่นดิ
ครับผมอืมอันนี้อันนี้ชุด เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า
แม่น
ที่ให้ตองวด
แม่น
เก้าเจ็ดมีแต่เจ็ดเก้าเก้าเก้าเจ็ด
เพิ่น เพิ่นประกาศว่าพระภิกษุมรณภาพรูปหนึ่งก็พระที่ลงอุโบสถก็ยังเหลืออยู่แปด
ครับ ครับ
เก้าสิบแปดรูป
ครับ อืมแล้วก็เจ็ดแปดได้ละ
เก้าสิบเจ็ดรูปเหลือเก้าสิบ
เจ็ดแปดได้อยู่ครับเจ็ดแปด
นี่ ฝันปั๊บแม่นบ่
อืม
ฝัน ฝันปั๊บแล้วว่าเสี่ยงแล้วเลขมันสิลงบ่ สงสัยมันสิลง
ครับ
ลงจั่งใดน้อ
อืม
ก็เลยมาแตกตอน มา ความคิดมันเลยแตกออกจาก อ๋อ มันลงจั่งใด มันสิลงหน้าหรือลงหลัง ลงเป็นตัวใด
ครับ
ก็เลยมาฝันว่า คนเสียชีวิต
อืม
ญาติเพิ่นว่า โสเหล่กันว่าเพิ่นอายุเจ็ดสิบแปดปี
คนอายุ
บัดนี้ครูบาก็เลยโทรสั่ง
โอ้
โทรสั่งก็เลย
ครับ
ได้ตัวนี้
ได้ครับผมเอาให้ เอฟ ซี บ้างนะครับครูบา
บ่กลับเลย
เอา บอกกลับเลย
อ๋อ
นี่ครับท่านผู้ชม ครูบาว่าฝัน เอ่อเสียงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยฝันว่ารถ
ขี่รถ
ฝันว่ารถได้ขี่รถไฟผมครับผม
ขี่รถแล้วก็มา
แต่คิดว่าเจ็ดเก้าจะเป็นเจ็ดแปด
แม่น
แล้วก็ไอไปงานศพ
ไป
คนเสียชีวิตอายุเจ็ดสิบแปด
แม่น เจ็ดสิบแปดปี มันก็เลยแตกว่า
อืม
โอ้ แตกโป๊ะในสมอง
อืม
อืม มันลด มันลดจั่งซี้นี่เอง
ครับ สี่เก้ากับเจ้าเจ็ดนี่บนเน้นแล้ว แต่เก้าเจ็ดกันลอตเตอรี่ของไอ้คู่บาได้หลายใบที่ท่านผู้ชม
เออ
นะครับคู่บาก็
สี่เก้าครูบาก็ซื้อ ครูบาบ่
ครับ สี่เก้าก็ได้ลอตเตอรี่กัน
ซื้อ อือ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม
สี่เก้านี่ก็มักหั้นแหล้ว
สี่เก้ากับ
อืม เพราะว่าอายุเพิ่น
กับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าที่คู่บาให้ตองวดนะครับคู่บาก็สั่งได้ลอตเตอรี่เอา นะครับเพื่อคู่บาว่าเพื่อได้รางวัลเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างนะท่านผู้ชม นะครับ
บ่เปลี่ยนเลขตัวนี้เจ็ดเก้า
อืม อืม
โอ้ เจ็ดแปดนี่
อืมค่ะ
แต่ว่าให้วงตัวนี้
เบิ่งตัวนี้เลยเพราะว่า
ให้วงเจ็ดแปด
เพราะว่า
อ่า
มัน มัน มันชัด ชัดเจนแล้ว
แต่ว่าสามคู่นี่ก็หาลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าเน้นค่าๆคือเจ็ดแปด
แม่น แม่นตัวเดียว
ตัวเดียวท่านผู้ชมเอา นะครับครู่บาว่านี่ครู่บาก็ได้ลอตพ่อตาฝันกัน
อาจจะ เน้นล่างกันบน
ได้ลอต อ่านี่ครับ ครู่บาก็ได้ลอตเตอรี่มานี่ โอ้หกใบตัวนี้ หกใบท่านผู้ชม นี่
มันหยังมันก็บ่เกิดขึ้นได้ มันบ่แน่นอน
อืม
ก็เลยกันไว้
เอา
เจ็ดแปดได้หกใบ
ครับ
แม่น สิเอาอีกอยู่นี่
ค่ะอืม
เพราะว่างวดที่แล้วหาหนึ่งกับมาล่างนะครับเนาะ
แม่น
สองหนึ่งกับมาล่าง มั่นใจเจ็ดแปด
แม่น เน้นล่างกันบน
อืม เน้นล่างท่านผู้ชม
เลขมันบ่เป็นบนเป็นล่างมันฝันน่ะเอา
สามคู่กับติดไว้ครับ
เอา
นี่ครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่เก้านี่คู่บ่าเพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่ไปอยู่ อืมนะครับ อืม โอ้ งวดสองหนึ่งคู่บ่าเพิ่นก็ได้หลายใบหาหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ทั้งสี่เก้าเก้าเจ็ด
มันโดนโพดห้าหนึ่ง
ครับ
ฝันก็ต่องวดเลข
ว่ามันจะเข้าแต่ไอ้สี่เก้ากับเก้าเจ็ดหรอบ่ครับคู่บ่าอืม
เขาก็เข้าตั่วเข้าก็ถูกคือเก่าหั้นล่ะ
ครับแต่ว่าเห็นเน้นขึ้นเจ็ดแปด
เออ
ครับผม
ครูบาก็บ่ประมาทเดะล่ะ
อืม
ก็เอาเบิดเบิดเดะน่ะ
ครับ
แต่หาเน้นให้
ครับผม
ว่ามันคักกว่าหมู่
อืม ครับอืม
ฟันธง
อืม
เจ็ดแปดตัวเดียว
เจ็ดแปดตัวเดียว้
โอ
<laughs> แม่น
เอานะครับท่าน
มั่นใจเลยเนาะค่ะ
แม่น
ผู้ชม เอฟ ซี ก็รอคืองวดที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้วก็มีแค่สามคู่เท่านั้นนะครับงวดที่แล้วก็สามคู่หาหนึ่งเก้าหนึ่งหาศูนย์นะครับก็มามาล่างห้าหนึ่งตรงๆอืมนะครับงวดนี้ก็สามคู่จะมีอีกบ่เนาะอีกหลายมืออยู่ด้วยนี่
บ่มีอีก
<coughs> สี่เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปด
ถ้ามีก็สิก็สิมีก็สิ สิหาบน หาเลขสามตัวให้ เลขสามตัวก็สิหาหลักร้อยมาเสียบซุมนี้แหล้วนี่
อ่า ครับอ่า
ให้มันฝันก่อน แต่
ครับ
คักแล้ว หาไว้โลด
อืม
ว่ามัน ฮ้วย คักเติบแล้ว
อ่าท่านผู้ชมเจ็ดแปดนะครับครูบาว่าวงกลมเลยตัวนี้นะครับคักแล้วนะครับผมแต่ว่าสามคู่นี่ท่านผู้ชมก็ติดไว้ครับผมนะครับหาลอตเตอรี่ไว้สี่เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดครับเอากราบขอบคุณขอบคุณครูบานะครับท่านผู้ชมคือว่าเสียงเสียง
เออ เสี่ยงแล้ว ซื้อมาเสี่ยงแล้ว เสี่ยงเมื่อคืนนี่
อ่าลอตเตอรี่เสียงน่ะ
เสี่ยงเจ็ดแปดนี่ล่ะ
อืม
เสี่ยงเบิ่งแล้วฝันว่า
ฝัน
โอ๊ย มัน
อืม
เข้าแล้ว
อืมฝันว่าได้ขึ้นไปขึ้นรถจังสิวะครับเป็นยังไง
บ่ ฝันนั่นเสี่ยงนั่นเสี่ยงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าฝันว่าขี่รถสองคืน
อืม
เสี่ยงสองคืนก็ฝันได้ขี่รถ
อืม
สองคืน
ครับ อืม
คืนแรกก็ฝันว่าขี่ ขี่รถสิบล้อ
ครับ
คืนที่สองมาก็มาเสี่ยงอีกก็
อืม
มาฝันได้ขี่รถไฟ เลขมันสิลงบ่หรือตรงตัวใดน้อ
อืม
บัดนี้ก็เลยไปเห็นอายุเพิ่นน่ะเขาไปโซเลแล้วว่าอายุเพิ่นน่ะเจ็ดสิบแปด
อืม
โอ้ มันลงจั่งซี้เอง
ครับ
ก็เลยอ๋อ ก็เลยซื้อสั่ง
ลอตเตอรี่ตัวนี้
สั่งเจ็ดแปดมาตัวเดียวก็มาเสี่ยงเมื่อคืนนี้
อืม
ก็มาฝัน
อืม
เขาตอกฝาโลงแม่นล่ะนี่
อืมเอา
อืม
นะครับท่านผู้ชมอ่ากราบขอบคุณขอบคุณครูบานะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมหาผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทางบ่มักเข้ากับเบิ่งซื่อๆนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่ากับเขามาสองงวดติดแล้วนะครับมาล่างมาสองหนึ่งมาหาหนึ่งนะครับเอาพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะสาธุค่ะให้ได้โชคได้มันนำพระครูบาเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ